เขาให้เรามานอนรอบนเตียง
แทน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 
คุณอยากจะทำอะไรกับเราหรือเปล่าบอกเรามา
ในไหนวู้ดดี้มาแล้วเนี่ยถอดเสื้อผ้าเลย
ก็อาจจะคุยเรื่องที่คุณเอาคนมาแอบนอนที่นี่ เราก็ไม่คุยก็ได้ไง หรือเราจะคุยเรื่องนั้น
แต่เรามีการมาแอบนอนด้วยนะเรามีสองเลยนะ
ทีเดียวสองคนเกรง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 
บ้า
It's been a long day without you, my friend.
เขาตามมาจาก Ashton Kutcher หนูก็เลยแบบใช่เหรอ
เออ
หนูก็เลย
แล้วไปดูในเฟซแอชตัน
ตามไปดูใช่ค่ะไปดูใน Facebook หรือว่าเขาแชร์เพลงหนูจริงๆด้วยแบบ
เออ
หนูตกใจ หนูตกใจมากแบบจากที่ง่วงๆหนูตื่นเลย
เออ เออเออ
Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
พี่จะบอกว่าพี่มีเพื่อนพี่คนหนึ่งเนี่ยเขาชอบคุณมากเหมือนกัน เขาเป็นแฟนคลับคุณ พร้อมยัง อ่ะ
ไม่ดีใจ
ทักทายมาเออ
อ่ะ
นี่ see you again เดี๋ยวพี่จะส่งไปให้กับเรา
โอ้ยหน้าแดงเลยอะตื่นเต้นดีใจ
เออ ลัทธิบูชาขี้หมาในชุมชนพงเพชรแจ้งวัฒนะมีอยู่บ้านหนึ่งไม่รู้โรคจิตหรืออย่างไรเอาขี้หมาใส่ถุงแล้วเอามาแขวนไว้หน้าบ้านตอนเช้าจะออกมารดน้ำเพื่อให้มีกลิ่นเหม็นครับป้า
วู้ดดี้ดูสิทำไมป้าต้องร้องไห้
ป้าบอกแล้ว
ทำไมป้าต้องร้องไห้
ทุกอย่าง มันไม่ใช่เรื่องจริง